สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวพรรณ สุริวงศ์ นิสิตชั้นปีที่ 3 สาขานิเทศศาสตร์ เอกวารสารศาสตร์ รหัสนิสิต 54011211069 ค่ะสำหรับประเด็นการโน้มน้าวใจวันนี้ก็คือการปลูกป่าชุมชนสำหรับหมู่บ้าน แม้จะมีเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า แต่ชีวิตคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงที่จะใช้เตาถ่าน หรือฟืนในการหุงต้มอาหารกันอยู่ดีนะคะ แม้จะมีอิฐ มีปูน แต่บ้านไม้หรืออุปกรณ์ประดับบ้านที่เป็นไม้ก็ยังคงให้ความภูมิใจแก่เจ้าของ ผลิตผลจากไม้ยังเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชีวิตประจำวันของคนไทยส่วนใหญ่ ทั้งในกรุงและชนบท ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศได้อาศัยไม้เพื่อการหุงต้ม ปลูกบ้าน สร้างเรือน ทำคอกสัตว์ รั้วบ้าน เครื่องมือกสิกรรม และอื่นๆจากป่าธรรมชาติ และป่าหย่อมเล็กหย่อมน้อยรอบๆหมู่บ้าน ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ทั่วไป พื้นที่ป่าเหล่านี้นับวันจะถูกบุกรุกทำลายเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ และถูกยึดครองที่ดินมากขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาการขาดแคลนไม้สำหรับใช้สอย ไม้ ฟืน และถ่าน นับวันจะเป็นปัญหารุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจ และชีวิตประจำวันของชาวชนบทที่อยู่ในชุมชนนั้นๆ กรมป่าไม้ตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนไม้ใช้สอย ไม้ฟืนและถ่านที่จะเกิดขึ้นทั้งในเขตชุมชนเมืองและชนบท จึงได้สนับสนุนให้มีโครงการการปลูกบ้านชุมชนสำหรับหมู่บ้านขึ้น เพื่อเป็นแหล่งผลิตไม้ใช้สอย ไม้ฟืน และถ่านสำหรับราษฎรในหมู่บ้านจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในอนาคต เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและจัดกิจกรรมด้านอื่นๆของสมาชิกชุมชนนั้นๆ ทั้งยังเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ของประเทศ สร้างความสามัคคีของคนในชาติ โดยจัดพื้นที่ดินบริเวณใกล้เคียงหมู่บ้าน ซึ่งได้แก่ พื้นที่สาธารณประโยชน์ ซึ่งได้แก่พื้นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน ที่ดินของวัด โรงเรียน เทศบาล และบริเวณพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติสำหรับป่าเสื่อมโทรม ซึ่งอยู่ใกล้เคียงบริเวณหมู่บ้าน มาฟื้นฟูปลูกป่าชุมชนสำหรับหมู่บ้าน พันไม้ที่จะนำมาปลูกในชุมชนนี้จะคัดเลือกไม้ที่โตเร็วและพันไม้ใบดอก พันไม้ที่มีใบ ดอก ผล สามารถนำมาใช้เป็นอาหารคนและสัตว์ พร้อมกับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งได้แก่ กระถินยักษ์ กระถินณรงค์ มะม่วงหิมพานต์ ยูคาลิปตัส สะเดา ซอเลียน มะขาม ขี้เหล็ก แค มะรุม สนประดิพัทธ์ สนทะเล และไม้ไผ่ชนิดต่างๆ โดยศูนย์เพาะชำกล้าไม้ของกรมป่าไม้จำนวน 45 แห่ง ซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศ จะเป็นผู้จัดเตรียมกล้าไม้ สำหรับแจกจ่ายโครงการปลูกป่าชุมชนสำหรับหมู่บ้านต่างๆทั่วประเทศ และเพื่อให้ป่าดังกล่าวเป็นป่าชุมชนอย่างแท้จริง ราษฎรจึงควรมีบทบาทในการปลูกป่าชุมชนหมู่บ้านของตน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกป่า การดูแลรักษา ตลอดจนแนวกันไฟ ทางตรวจการ การปลูกซ่อม และการบำรุงรักษาอื่นๆในการควบคุมดูแลชุมชน คณะกรรมการแห่งท้องถิ่นนั้นๆ จะเป็นผู้ควบคุมดูแลโดยอาศัยความร่วมมือ ช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัด หรือป่าไม้ในเขตท้องที่ที่เกี่ยวข้อง หรือหน่วยงานของกรมป่าไม้ที่อยู่ใกล้สถานที่ปลูกป่าชุมชนนั้นๆ เมื่อราษฎรร่วมการปลูกป่าชุมชนตั้งแต่วันนี้ อีกไม่นานราษฎรก็จะมีแหล่งไม้ใช้สอย ไม้ฟืนและถ่าน เพื่อการใช้สอยในครัวเรือนอย่างเพียงพอ ไม่ต้องไปตัดไม้จากป่าธรรมชาติ ทั้งยังเป็นการเพิ่มเนื้อที่ป่า เพื่อที่ที่เคยรกร้างว่างเปล่าจะเขียวชอุ่มไปด้วยพันไม้ที่ให้คุณค่าในทางเศรษฐกิจ ใช้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือจะใช้ประโยชน์อื่นๆร่วมกันได้ ถึงลงแรงกำแพงป่าสามารถกั้น ถึงคราวกันดารน้ำป่านำฝน เป็นทั้งยาอาหารบ้านให้คน เชิญปลูกต้นไม้ช่วยชาติอากาศดี ขอบคุณค่ะ